สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พอๆ กันนี่แหละพี่น้องก็สองสาวบ่ไลไกลถิ่น ออกจากป่าเห็ดขึ้นมาเข้าในเมืองพี่น้องเอ้ย ก็จะขาย อันนี้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก มันแข็ง มาตลาดปากช่องพี่น้องเอ้ย เอ้า มีแข้งบ่ ตั๊กแตน
ตั๊กแตนตัวไข่
อันนี้
บ่ตั๊กแตนบ่
ปลาหยัง มีปลาเสื่อม ปลาดุก ไปทางใด กบพี่น้อง กบ ทั้งกบทั้งเอี่ยน จิหล่อ
ลองตัวมาซ้ำมาหาตัวว่า
กล้วย อันนี้แมงคับพี่น้อง
<laughs>
มีฮอดข้าวเหมา
ข้าวเหมา เอาไปแล้วข้าวเหมา
มีฮอดข้าวเหมาพี่น้องเอ้ย ข้าวเหมาก็มี
คือบ่หา
สมางามแท้นี่นะ คืองามแท้นี่นะ
ลูกหมูสิบ่
ขายโลได้ไดเนี่ย
ขายเป็นโต 20 โต
หมูซื้อลูกหมูก็ยาก
แรกมีถุงใหญ่แต่บ่ถุงใหญ่
20 โต 10,000 พี่น้องเอ้ย
ฉันก็
อันนี้แมงคับ
สำไรปันกันให้บุญ ได้กินหอมข้าว
ใส่รถ
เอาเป็นกิน
เอามาต้อนลูกเด้อตัวนี้นะ
เอาบ่
ลูกกับลูกหลายเด้อ
20 โต 10,000 พี่น้อง
20 โต 10,000
ว้า
บ่ยาก
มะอื้อเจ้าขายแนวใดมะอื้อ
นั่นเหรอ หน่วย 5,000 กีบ หน่วยใหญ่ก็ 7,000
อ๋อ
มัน
อ้าว อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด
ได้พันเดียวได้หมู
เออ ลูกค้าคือกัน
เพิ่นหลายๆ ก็หมูเพิ่น
บ่ได้แต่ลูก
เลาะ เลาะเบิ่งก่อน ใกล้สิฮอดยามห่อข้าวอันสากเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเนาะ
ขายหมดจะได้
มีหลายอย่างพี่น้อง
ตลาดนั่นไปว่าไปดำนาเมื่อย
ถั่วคืองามแท้นี่นะ
เฮ็ดนา
ขายแนวใด
มันละ 3,000 2,500 ก็ได้ ข้าวเหมาก็มี
เลาะตลาดพี่น้อง เด้มาเงาะ เอาบ่ <laughs> มีเห็ดกล้วย นี่ได้ข้าวเหมา
ถ้วยละ 5,000 กีบ
แข็ง อันนี้เท่าใดซะ
ฮะ
อันนี้เท่าใด
ตัวนี้นะ 25,000 ครึ่งโล หนึ่งนะ 50 เอาซอยนะ
<laughs> อย่ามา อย่ามา รอเบิ่งก่อน พี่ เบิ่งหมากกล้วยก่อนพี่น้องเอ้ย นี่หมากเขียบนี่ เขาเจ้าไปใส่เลย เอาแบบอันบ่สุกปานใดหั้นนะ แบบว่า เพราะว่ายังอีกมื้อสองมื้อ <laughs> กล้วย เอาแบบสีเขียวๆ หน่อยหนึ่งหั้นนะ
สองหวี 15
เขาสิเอาบ่วะ ซื้อหมากเมือให้ยายพี่น้องเอ้ย สั่งหมาก เบิ่งยาย เออ พอดีเคี้ยว พอดีแค้ว <laughs> เอาให้ยายแหน่ เอาให้ยายแหน่ 5,000 กีบพี่น้อง 5,000 กีบพี่น้องเอ้ย นี่ 5,000 กีบ หมาก 5,000 กีบ 5,000 กีบประมาณ 20 บาทพี่น้องเอ้ย อันนี้แบ่ง 20,000 ไป ปลาขอ นี่น้ำมะกล้วย สารพัดอย่างเลย หามเอาบ่หาม เอาบ่นี่ ฮะ อะไรบ่กินบ่ สังคู โดยเอาเลย อันนี้ส้มโอบ่
ส้มโอ
5,000หน่วย5,000
หน่วย5,000บ่
บ่
อ๋อ ซื้อมันซื้อ อื้อพี่น้องเอ้ย มาใส่ห่อข้าว เท่าไดหะ
ผู้ที่15
15เนาะ
ตัวสีส้มแก้ว
อันนี้บ่เอาก็5,000
15,000 บ่
บ่
15,000
15,000 15,000พี่น้องสามอย่าง ไป
ไป
ใจ ไปทางเลอ เลาะโซนผักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดดิ ฮ้อนเอ้า ฝนสิตก กะหล่ำขายแนวใด
10,000 กีบ
โลละ10,000บ่ เอาครึ่งได้บ่ เอาครึ่งโลก็ได้ ฮอดแล้วบ่ ซื้อกะหล่ำ ขาดบ่ได้คันว่ามาปากช่องนำแม่พี่น้องเอ้ย ต้องกินลูกชิ้นเพิ่นมักกินลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย มักกินลูกชิ้น ราดเลยบ่ลูก ราดเลยบ่ น้ำจิ้มราดเลยบ่
ใช่ก็บอก
ขาดได้ซื้อลูกชิ้นให้ลูกชาย 5,000บ่
5,000
<laughs> แม่ค้าก็ยังงงๆอยู่ ไป ยัง ต้มพี่สัง อื้อใหญ่พี่น้องเอ้ย
มันตัว
อ้อมคือ
ตัวตัว
แตกปะ
คนก็ได้
และ มาหอเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย บูได้ยังแน่ ใส่น้ำตาล สักคู่ สักคู่สองถุง น้ำถั่ว แล้วก็กระปุ่นพี่น้องกระปุ่นโลหนึ่งโลละ6,000อันนี้ข้าวเหมา ข้าวเหมาพี่น้อง มีบักอื้อ แล้วก็องุ่น องุ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ หมักไหม้รวมทั้งสาลี่ทั้งเงาะทั้ง แก้วมังกร ทั้งอันโอ้ยสม
สมมันแตกเขาแถมให้
มันแตกอ่ะลูกอ่ะ ไปล้างซะก่อนเด้อแบ่งกันเด้อ แบ่งกันลูกละ
เขาหยิบใส่หยิบใส่
ก็จะยิบใส่ยิบใส่ อันนี้5,000 กีบพี่น้องอันนี้20 บาทสองหัว20 บาท แล้วก็มัน มาไว้ใส่ห่อข้าว แล้วก็มีกล้วยน้ำกล้วยก็บ่ได้มา นี่หมากของยาย ยายฝากซื้อหมาก ไม่ได้ฝากหรอกสั่ง <laughs> ไม่ได้ฝากสั่ง อันนี้ของแสบเฮา ของแสบเฮาพี่น้องเอ้ย หมากหุ่ง อันนี้หมากหุ่งพี่น้อง โอเค เบิร์ดพี่น้องบ้านนี้ เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินข้าวเนาะพี่น้อง เรียบร้อยเบิร์ดเรียบร้อยพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้สาวผู้ไลขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแห้งมาถูกทุกคนร่ำรวยร่ำรวยจ้า สวัสดี